ท่นประโยคาวาจรทั้งหลายสำหรับวันนี้เวลาการก่อนเจริญพระกรรมฐา,านก็ขอนำเอาเรื่องอุปรกรรมของพระมหาสาวกอย่าลืมนะครับว่าเรื่องนี้ตามพระบาลีจะให้เรื่องว่าเรื่องสันชัยปริภาชก แต่ความจริงในเรื่องสัญชัยบริพาชกนี่มีอยู่นิดเดียวผมเลยเปลี่ยนชื่อเรื่องสหม่ว่าบุพกรรมของพระมหาสาวกเพราะว่ามีพระมหาสาวกและอากสาวกมากที่มีในเรื่องนี้เป็นบุพกรรมของท่านวันก่อนได้ปรารบถึงท่านโกริตะัะอุปติสะมีขบวนแห่ต่างๆ มีบริวารคนละห้าร้อยมีเสลียงห้าร้อยหรือว่ามีรถเพียมมาสินทบมา้าชาแนห้าร้อยเป็นตน้นก็พายกันไปดูมหารสพที่เขามีประจำปีด้วยว่าหมู่ญาติได้พากันยกเตียงซ้อนเตียงไมายความว่าเตียงที่ชาวบ้านเขานั่งกันน่ะมันปกติ แต่ว่าเตียงของท่านนันหลายพวกนี้ทั้งสององนี้ก็ยกให้สูงกว่าคนธรรมดาเป็นเตียงซ้อนเตียงจะได้มีเกียรติสูงเพราะเป็นโของคนมีเกียรติเพื่อท่งอุมาณทั้งสองท่านกล่าวว่าในที่เดียวกันนั่นเองท่านนันสองก็นั่งร่วมกันอุมาณังสองก็นั่งดูมรสศพร่วมกันเวลาที่คนจะโเระ ครื่นเครงโกโรถึงเวลาที่ควรจะสังเวชสลดใจในขณะที่มรรสบแสดงก็สังเวชสลดใจเวลาที่ชอบใจขึ้นมามากๆก็ตกรางวัลในฐานะที่ควรให้รางวัลเป็นนั้นว่าวันหนึ่งเมื่อท่านกุม,มารทั้งสองไปดูมรสพในทํานองเดียวกันนั้นวันนั้นเวลา ที่น่าจะหวัวเราะบรรดานักสนแสดงสแสดงให้ขบขันเนื้อควรจะสงเวชในขณะที่สแสดงความเศร้าสลดเสียใจในเวลาที่ควรจะให้รางวัลท่านได้สองหมดหมดวันนั้นแด้สองเงียบไม่หวัวเราะไม่สลดใจไม่ให้รางวัลไม่ทำอะไรทั้งหมดเพราะว่า มีอารมณ์คิดขึ้นมาอย่างนี้ว่าการที่จะมานั่งดูมโหรสยู่อย่างนี้มันจะมีประโยชน์อะไรการที่ดูแบบนี้ชนทั้งหมดที่ดูมโหรสพกญดีนักสนแสดงก็ดีเราเองก็ดี มันไม่ทันจะเกินร้อยปีหรือไม่ถึงร้อยปีก็จะทิงกับความตายหมดไม่มีอะไรที่จะมาข้ามความตายได้ถ้าอย่างนั้นเราทั้งสองควรสแสวงหาทำเป็นเครื่องพ้นจากความตายจัดว่าเป็นธรรมอย่างเอกท่านบอกตามพระบาลีท่านกล่าวว่าท่านถือเอาอารมณ์ที่นั่งอยู่แล้วนั่นแหละโดยลำดับ โกริตะโกริตะนั่นคือพระโมคคัลลาได้พูดกับท่านอุปติสสะนี่หมายถึงภาษาลิบทรว่าสหายที่รักนี่วันนี้เป็นยังไงไปท่านจึงได้ไม่ราเริงเหมือนันอื่นท่านไม่มีใจเบิกบานเสนเลยท่านนึกอะไรหรือท่านอุปติสสะก็กล่าวว่าก็โกริตะเพื่อนรัก เรานั่งคิดเึงเหตุนี้ว่าการดูคนเหล่านี้แสแดงมรรสบคนดีดูคนนั่งดูมหรสบคนดีมันไม่มีสาระแก่นสารอะไรเลยไม่ได้มีประโยชน์การดูอย่างนี้หาประโยชน์ไม่ได้เราควรจะหาทางดูกันใหม่ดีกว่า นั่นคครูด,ดูว่าทำใดที่เป็นปัจจัยให้คนไม่ตายในโลกนี้มันมีไหมนว่าท่านเห็นเป็นยังไงตัวท่านเองก็เหมือนกันจึงไม่เบิกบานไม่ผ่องใสนี่เรามีความรู้สึกอย่างนี้ท่านโกริตาก็บอกว่าฉันก็เหมือนกันนะี่ยวันนี้ไม่รู้มันไปยังไงนั่งมองนักเต้น,สนแสดงนักรรมทั้งหมด มันไม่สนุกเส้นเลยไมนึกว่าแกเต้นไปเต้นมาไอ้คนเต้นแบบนี้ต่างคนต่างก็ตายไปตามๆกันเยอะแล้วคนดูมองรศพอย่างพวกเราต่างคนก็ต่างตายไปมันฉันมีความรู้สึกอย่างนี้ว่าไม่ช้าเราก็ตายจะมานั่งดูก็เพื่ออะไรท่านกล่าวว่าลำดับนั้นเท่าปฏิสัทราบความคิดที่ตินโกนิตะ ซึ่งมีความคิดเช่นเดียวกับท่านยูน้กล่าวว่าสหายเอย๋ยเราทั้งสองคิดเหมือนกันก็เราควรสแสวงหาโมกธรรมคือทําเป็นเครื่องพ้นจากความตายธรรมดาผู้สแสวงหาจะต้องได้บรนชาชนิดใดชนิดหนึ่งจริงจะควรเราจะเดินไปหาแบบชาวบ้านชาวบ้านนี่มันไม่เหมาะ ฉนันเราทั้งสองคนยะมรัญชายในสำนักของท่านคนใดคนหนึ่งมาตอนนี้ก็อยากจะมานั่งมาคุยแยกทางกันสักนิดหนึ่ง <c oughs> ว่าการฟังพระสูตรเราก็อยากฟังแต่เรื่องมานั่งคิดถึงความดำริของท่านทั้งสองคือในโกดีตะกบวติสะที่เรียกกันว่าพระโมคคันลาหลรือภาษาใิบุตร ท่านคิดว่าคนในโลกทั้งหมดที่มันดูมรสพก็ดีตัวท่านเองก็ดีนักสนแสดงก็ดีไม่ไม่มีใครเหลือไม่เกินร้อยปีก็ตายหมดหรือไม่ถึงร้อยปีอารมณ์อย่างนี้ขอท่านผู้รับฟังทั้งหลายองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าท่านทรงตัดเรียกว่ามรณานุสติกรรมฐาน การนึกถึงความตายเป็นอารมณ์นี่เป็นอารมณ์ข้องบุคคลผู้ไม่ประมาทและนอกจากนั้นท่านทด้สองนี้ก็ไม่ได้คิดอย่างนั้นอย่างเดียวปรับมีความรู้สึกว่าเมื่อคนเราเกิดมาแล้วทำที่ทำบุคคลให้ตายมีอยู่ก็ต้องมีทำที่ทำบุคคลให้ไม่ตายมันก็ต้องมีเหมือนกัน แต่ของัรืงสองอย่างนี้เป็นของคู่กันเหมือนกับพระอาทิตย์กับพระจันทร์เรื่องความมืดกับความสว่างนี่เมื่อท่านหลายฟังแล้วก็พระกกุณาจำเอาไปคิดไปด้วยช่วยกันคิดช่วยกันนึกว่าคาตินี้ทั้งสองท่านยังไม่พบองค์สมเด็จปะชินสียังไม่ได้ฟังคำสั่งสอนขององค์สมเด็จประสัมมาสัมพุทธเจา้าท่านก็คิดแล้ว แล้วก็ในระยะนั้นท่านก็ยังเป็นคนหนุ่มไม่ใช่คนแก่นางคิดในคำหนึงถ้าพวกเราทั้งหมดช่วยกันคิดช่วยกันคำหนึงอย่างนี้พี่ว่าต่างคนต่างไม่ช้าก็ตายในความตายนี่ถ้าเรายังจะคบกิเลสตัณหาอุปาทานและกุศลกรรม หรือว่าเราจะครบโลกธรรมทั้งแปดประการเอาสี่ก็แล้วกันคือหนึ่งอยากจะมีลาบสองอยากจะมียศสอยากจะให้ชาวบ้านเขาสรรเสริญสี่อยากจะมีสุขในการมารมก็ทชื่อว่าเราไปคุยโง่เกินไปเพราะสิ่งทั้งหลายตอนนี้เป็นปัจจัยของความทุกข์ในเมื่อลาบมันเคยเกิดขึ้นกับเรา มันเกิดแล้วมันก็เสื่อมสลายตัวได้แต่เราคิดว่าราบคนราบคงจะมีกับเราเมื่อซาราบมันไม่เกิดขึ้นความไม่สมบายกายไม่สมบายใจมันก็จะปรากฏเราจะมานั่งติดราบติดยดก็ไม่มีเกิดประโยชน์เป็นอันว่าเวลานี้ว่าเรามีข่าวพิเศษเขาบอกว่าเขาลือกันเขาหาว่าผมเป็นพระอรหันต์กัมั้ง ก็อบอกว่าพระรหันอะไรยังห่วงทรัพย์สินอยู่อีกพระรหันอะไรครัวตายเอ้ด้วยความจริงผมไม่เคยยกป้ายว่าผมเป็นพระรหันนกนะด้วยความจริงเรื่องทรัพย์สินที่พวกท่านทั้งหลายแสดงความดีมีความกระตอนอยู่แต่เวทีแต่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจา้าเพราะว่าทรัพย์สินทั้งหลายที่เขามาถวายนี่เขาไม่ได้ให้เรา ถ้าเราไม่ประกาศตัวเป็นสาวกขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้านี่วันลูกดีกว่าถ้าเราไม่คิดว่าเราเป็นลูกพระพุทธเจ้าแล้วก็ไม่มีใครที่เขาจะเอาทรัพย์สินทั้งหลายทั้งเหล่านี้มาให้เราเราจะไม่มีประโยชน์จากทรัพย์สินทั้งหลายเหล่านี้เลยไม่มีใครก็ให้แน่เพียงแค่เราบวชเข้ามาแล้วไม่ปฏิบัติตามพระธรรมวินัยก็ไม่มีใครเขาให้ เวลานี้ท่านนั้นหลายพากันมีความห่วงใยทรัพย์สินของพระพุทธศาสนายอมพรีความสุขแทนที่จะน,นอนสบายสบายจเจอาเปรียบพระพุทธศาสนาโดยการไม่สนใจว่าทรัพย์สินของพระพุทธเจ้าจะเป็นยังไงเขาช่างขอให้ฉันมีความสุขก็แล้วกันท่านไม่ได้ทำอย่างนั้นกันพระจำนวนยี่สิเจ็ดองค์ ที่ขอรับภาษาดูแลทรัพย์สินของพระพุทธศาสนาทั้งกลางวันและกลางคืนนี่ที่มีแรงและนอกจากนั้นที่ท่านมีความหวังดีก็อยู่ในสถานที่เคยดูแลจุดต่างๆเกรงว่าทรัพย์สินของพพุทธศาสนาจะสลายไปเพราะว่านี่มันเป็นความดีของท่าน พ่าท่านเป็นคนมีความกระตันอยู่รู้คุณในองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าฉะนั้นชาวบ้านเขาจะลือกันว่าอย่างไงนั่นเป็นเรื่องของเขาแต่เมอทราบดีว่าจิตใจเขาบรรดาท่านนั้นหลายไม่มีอะไรมีอย่างเดียวคือมอบกายถวายชีวิตแต่อองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า เวลานี้ดีข่าวอยู่เสมอเพราะพระที่นั่นตายบ้างพระที่นี่ถูกประทุษร้ายบ้างด้วยคนร้ายประทุษร้ายแต่ว่าท่านทั้งหลายทั้งหมดมีความเคารพในองค์สมเด็จพระบรมสุคตมีความกตัญญูรู้คุณขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าพรีความสุขหรืออาจจะถึงกับพรีชีวิตก็ได้แต่เหตุารจะพึงเกิดแก่ทรินของกับศาสนา อย่างนี้ใครจะว่ายังไงก็ช่างแต่ผมว่าดีได้ว่าคนดีนี่คนเลวเขาเกลียดนะดีไม่ดีเขาลือเขบกพวกท่านเนี่ยถือปืนผาหน้าไม้แต่ผมเห็นแต่ท่านเดินเมื่อมาแล้วก็นเดินไปไม่มใครถืออะไรนี่มันเป็นข่าวเล่าลือประเพณีนินทาประสองสาจำให้ดีว่าเป็นโลกธรรมดา คนที่เกิดมาในโลกนี้ต้องมีการถูกนินทาดาสรรเสริญเรื่องสอมรายการนี้เป็นกฎธรรมดาเราดีหรือเราชั่วอยู่ที่การประพฤติธปฏิบัติของเราใครเขาว่าเราดีถ้าเราเลวเราไม่ก็ไม่ดีถ้าว่าเราดีถ้าว่าเราดีแล้วใครจะว่าเราเลวเราก็เลวไม่ได้ ถ้าเราเลวเขาชมมาดีเราก็ไม่ดีความดีและความชั่วมันอยู่ที่ตัวพระพุทธปฏิบัติใน,นกระองค์สมเด็จพระทรง์สวัติิโสภาคตัดเป็นพมาวาลีว่านิมิตตังสาธรูป,ปานังกตัญญูกตเวทิตาเร่งกล่าวว่าบคุคคลใดมีความกตัญญูรู้อุปการะคุณที่ท่านผู้ทำแล้วและตอบสนองคุณท่านในความดี อันนี้องค์สมเด็จพระจินัสสีทรงยกย่องว่าท่านบุคคลนั้นเป็นคนดีฉะนั้นเวลานี้ท่านห่วงใยทรัพย์สินข่าศาสนาเป็นของดีไม่ว่าท่านไม่ได้ห่วงร่างกายของท่านท่านไม่ได้ห่วงชีวิตของท่านร่างกายของท่านอาจจะถูกลำธำมอันตรายเมื่อไรก็ได้ชีวิตของท่านอาจจะถูกคนร้ายระทุศร้ายเมื่อไรก็ได้ ดงนั้นแต่ว่าทรัพย์สมบัติทั้งหลายที่ท่านพยายามระมัดระวังก็เป็นทรัพย์สมบัติของพระพุทธศาสนาเหมือนกับข้าราชการรักษาของหลวงนี่ถ้าใครเขาจะว่าไม่ดีก็ช่างเขาบางทีเขานั่นแหละจะลืมความดีไปเียแล้วเห็นว่าการรักษาทรัพย์สินขององค์สมเด็จพระบพิษแก้วเป็นการรักษาศรัทธาของบรรดาท่านพุทธบริษัทเป็นของเหลว เป็นเรื่องของเขาแล้วเขามากล่าวหาบากผมเป็นพระอรหันต์ทำไมจึงได้ห่วงชีวิตกลัวตายห่วงทรัพย์สินนี่ผมก็ไม่เคยประกาศตนว่าผมเป็นพระอรหันต์ในเรื่องทรัพย์สินส่วนตัวถ้าผมห่วงสักอย่างเดียววัดจะเจริญรุ่งเรืองขึ้นมาไม่ได้พวกท่านจะมีความสุขกันไม่ได้เลยถ้าอยู่ในวัดนี้ ก็ใครเข้าเงินมาให้ผมตามมัธยายใสะว่าเก็บไว้ฝาธนาคารให้เขาคู่เสียได้ที่เราที่ก็ทําอย่างนี้เงินตามมัธยายใสของผมมันจริงๆแล้วมันนับล้านในเวลานี้จะไปล้วงกระเป๋าผมเลยผมก็สร้างนี่มันต่อไปให้วัดมันจเจริญร,รุ่งเรืองให้ได้ ให้พุทธมันบรรดาท่านหลายที่มาไปพุติปฏิบัติตามพระธรรมวินัยมีความสุขตามสมควรที่เรายังไม่อดกันตายเวลานี้มีไฟฟ้าสว่างมีสถานที่ดีนี่ก็เงินที่เขาถวายมาตามอธยาสายส่วนใหญ่ผมก็จ่ายลงไปในนี้นีนส่วนหนึ่งก็จ่ายไปในส่วนสาธารณประโยชน์เวลานี้เงินส่วนตัวก็ไม่มี เขาบอกผมห่วงทรัพย์ของผมนี่ผมก็แปลกใจแต่ผมว่าไม่หนักใจนะครับอย่าคิดว่าผมไปโกรธเขาผมไม่โกรธผมนักถือบอกว่าเคยกล่าวว่านัติโลกลอีอนินทิโตคนไม่ถูกนินทาเลยไม่มีในโลกแต่ผมสงสารคนพูดสงสารในตรงไหนตรงสารที่เขาต้องมีความลำบากใจไปนั่งคิด ในเรื่องทั้งหลายเหล่านี้แต่ความจริงถ้าเขาจะดีสักนิดแต่เขาถามความจริงแล้วเขาจะหนักใจตามผมถ้าเขาจะรู้อยู่ว่าไอ้เงินที่ผมได้มาเนี่ยผมไม่ได้ใช้เป็นส่วนตัวกี่สตางเดือนหนึ่งส่วนตัวจริงๆมันถึงร้อยห้าสิบบาทก็บนตัวแล้วผมกะว่าไม่เกินแต่บางทีมันไม่ถึงถ้าส่วนใหญ่ไปไหน เ็ดูที่เวลาก่อสร้างอะไรผมได้เงินมาจากไหนอะไรก็ช่างพอหรือไม่พอก็ไม่สำคัญเงินส่วนตัวให้มาเท่าไรผมก็ใช้หมดเท่านั้นคอยงานก่อสร้างหรือว่างานจ่ายค่าพัตาหายค่ากระแสะไฟฟ้าการบรรุมความสุขของบุคคลผู้มาปฏิบัติสมถวิปัสนาและบรรดาวิสุทธ์สมงหลายมีความสุขเท่านั้นนี่แต่ว่าผมเป็นคนห่วงทรัพย์สินจริงๆแล้วก็ สิ่งทั้งหลายเหล่านี้มันยังปรากฏขึ้นมาไม่ถึงห้าสิบเปอร์เซ็นมันจะถึงหรือไม่ถึงไม่รู้เป็นอันว่าเรื่องนี้ท่านฟังข่าวแล้วก็จะไปโกรธเขานะถือว่าเขาเป็นครูสำหรับเราจะได้รู้ว่าโลกนี้การเกิดมาเป็นคนนี้มันไม่ควรจะเกิดเราจะสร้างความดีสักเพียงใดก็าตามทีคนชั่วยองมองไม่เห็น ตอนนี้ถ้าหาว่าเราเกิดมาอีกกี่ชาติเขาตามมันก็จะถูกอารมณ์อย่างนี้ทั้งว่าเราเอินเราวางไม่ได้ใจเราจะเกิดไม่สบายฉะนั้นขอบรรดาเพื่อนพิสุสมณเณรทั้งหลายและอุบาสุอุบาสิกาที่มีความห่วงใยทรัพย์สินของพุทธศาสนาจงเบาใจว่าข่าวที่เรื่องอออกไปนั้นมันเป็นเรื่องของข่าวเป็นของธรรมดา คำว่าข่าวนี่มันก็เป็นของไม่แน่ไม่นอนถ้าจะไปถามใครเขาจริงๆให้บอกเขาว่าแล้วเขาพูดว่านั่นแหละถ้าหากว่าบังเอิญเขาจะมาอยู่กับเราบ้างเขาจะมาร่วมกับเราเขาจะไม่ยอมพลีความสุขของเขาอย่างกับพวกที่ท่านทำเนี่ยเขาจะไม่ยอมเสี่ยงชีวิตเลือดเนื้อร่างกายของเขาอย่างกับที่พวกท่านทำเพราะอะไรเพราะว่าเขาก็จะมานั่งเอา เปรียบเอาความสุขกับพวกเราน้วก็มานั่งจ้องดูว่าพระพวกนี้ทําอะไรกันทําดีหรือไม่ดีไม่ได้ถามล้วก็วิพา์วิจารณ์ไปตามอธิยาสัยนี่มันเป็นธรรมดาของโลกขอท่านหลายยันหนักใจยาวันไหวในท่องคำประเภทนี้คนดีเขามีความสุขเองถ้าเขามีความชั่วถ้าเขามีจิตของเขาชั่วเขาก็มีความทุกข์ นี่เราจะเห็นได้แล้วว่าเขาชั่วเขาไม่ได้ดีแต่คนดีเขาก็ถามก่อนแม้แต่องค์สมเด็จพระจินวรบรมศาสตร์สันดาก็ถูกคนดา่าคนว่าแบบนี้นี่เรากําลังคุยกันในเรื่องถองการปฏิบัติกรรมฐานที่พระพุทธเจ้าถูกดา่า ตอนนี้ในเมื่อพระพุทธเจ้ายังถูกด่าได้ก็เราเป็นลูกของพระพุทธเจ้าถ้าไม่ถูกด่าก็ไม่ก็จะชื่อว่าไม่ใช่ลูกแท้ขอบรรดาท่านหลายทำไปในเมื่อท่านทำดีอย่าไปสนใจก็ถ้อยคําที่เสียดสีนินทาว่าร้ายมันไม่เกิดประโยชน์แต่จิตไปจับเข้าอารมณ์ใจจะเกิดโทษมีความเศร้าหมองการอุปสมบทปัญชาในพระพุทธศาสนาจะไม่มีผล อย่าไปยุ่งกับบคุคคลที่มีอารมณ์เป็นอกุศลเป็นปัจจัยข้อ,อาบายภูมินี่เตือนกันไว้นะเพราะข่าวมีมาเมื่อข่าวมีมาผมก็เกรงว่าท่านหลายจะสะดุดใจสะดุ้งใจอย่าเสียกําลังใจเพราะท่านกําลังทําความดีฉะนั้นขอถือว่าถ้าท่านทําความดีแล้วจงรักษาความดีของท่านไว้เมือนเกลือรักษาความเขม อย่างที่อีกเราจะต้องถูกนินทาต่อไปง,งานใหญ่ที่เราจะทำคือก็คือการสงเคราะห์คนผู้ยากจนเข็นใจถ้าหากว่ามีบรรดาญ,ญาติโยมพุทธบริษัทท่านหลายให้ทรัพย์สินมามากไม่ช้่หรอกเขาก็จะบอกว่านี่แบ่งทรัพย์สินเอาไปแบ่งกันกินไปซื้อไรเซ้นนาให้ก็คู่คนอีกนี่ท่านทั้งหลายเตรียมตัวเตรียมใจไว้นะว่าข่าวอย่างนี้ไม่ช้ามันก็จะมาใหม่ ถ้าถ้มามันมาเมื่อไรก็ยิ้มได้บอกฉันรู้แล้วจ้ะว่านายหรือเธอจะว่าฉันอย่างนั้นทั้งนี้เพร,ราะอะไรเพราะว่าเธอหรือนายผู้นั้นไม่ได้เป็นสาวกขององค์สมเด็จพระสู์ทันบรมศาสดาเป็นผู้เมาบนในลาบยศเสริญสุขจัดว่าเป็นโลกธรรมช่างเขาอย่กรดเขานะอยก่กรธเขาอย่าไปอย่าไปตอว่าต่อขันกับเขาอยา่าสะเทือนใจทําใจเขาเราให้สบาย มาฟังเรื่องราวของท่านอากศาสาวกทั้งสองต่อไปว่าโดยสมัยนั้นท่านสันชัยปริภาชกองคนนี้ก็คนหนึ่งที่เป็นคนสําคัญที่ดาองค์สมเด็จพระพกวันบริมศาสัดาอย่างหนักแล้วพระพุทธเจ้าก็ไม่โกรธต่อไปอยฟังข้างหน้าพระพุทธเจ้าถูกด่ายิ่งกว่าเราท่านยังไม่สะเทือนเราเป็นลูกขององสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเราถูกด่าบ้างจะหนักใจอะไร เป็นนั้นว่าท่านสันชัยบริพาชกอาศัยอยู่ในกรงราชคฤือกับบรรดาบริพาชกบริษัทหมู่ใหญ่มากเป็นคณาจารย์ใหญ่พระสารีบุตรและพระมคคลาทั้งสองท่านนั้นตกลงกันว่าเราจะบวดในสำนักของท่านสันชัยพวกนั้นต่างคนต่างก็ส่งมานบห้าร้อยคน ไปได้วยคำว่าท่านนั้งหลายจงเอาเสลียงและรถไปเถิดกลับไปพร้อมด้วยมานบอีกห้าร้อยคนบวชแล้วในสำนักของสันชัยตอนนี้ท่านฟังเข้าใจไหมเป็นอันว่าต่างคนต่างก็ส่งมานบห้าร้อยคนหมายความมีมีบริวารกันคนละห้าร้อยแล้ส่งไปคนละสองร้อยห้าสิบให้กลับบ้านเอารถและเสลียงกลับ บริวารอีกคนละสองร้อหเอาไปด้วยไปบทในสนักของท่านสันชัยปรีภาชกจำเดิมแต่ท่านานางสองบทแล้วท่านสันชัยก็ได้ถึงกต่ความเลิดไปไดีลาบมีลาบมากมียศใหญ่เพราะานางสองท่านนี่เป็นลูกพ่อเมืองเล็กๆผมไม่กล่าวว่าเป็นพ่อเมืองใหญ่ๆ คือเป็นบูดพูดพ่อเมืองเล็กๆคนมีบริวารค500นละห้าร้อยนี่มันไม่ใช่กำนันแล้วและก็ไม่ใช่ผู้บ่บ้านต้องเป็นลูกเจ้าเมืองในเมื่อลูกเจ้าเมืองดาวสองมาอยู่พวกบรรดาญาติโยมฟักพวกก็มากันใหญ่ท่านสันชัยก็มีลาบมากมียศใหญ่มีการยกย่องสรรเสริญ นี่แหละท่านสันชัยที่ด่าพระพุทธเจ้าเพราะว่าท่านแล้นสองไปหาพระพุทธเจ้าลาบมันหมดไปยศมันหมดไปการยกย่องสรรเสริญไม่มีท่านยิงโกรธหาเรื่องหาเราทําให้พระพุทธเจ้าเสื่อมเสียแต่ว่าพระพุทธเจ้าท่านก็เม่เสียในที่สุดท่านสันชัยก็ท่านก็เป็นผู้เสียเองเหมือนกับคนที่เขาเอาเรื่องของพวกเราไปโจยกันเหมือนกัน หาะผู้นั้นคงจะเสียลาบเสกการะเสียอะไรสักอย่างหนึ่งเพราะสำนักของเรานี่โถกจุดต่างๆเข้าเพ่งเล็งกล่าวโทษโจ์เรื่องที่ไม่เป็นความจริงอยู่เสมอเป็นนักกล่าวเรื่องต่อไปว่าท่านทั้งสองเรียนลทัทธิคอนสนชัยได้สองสามวันเท่านั้นก็จบสองสามวันท่านก็เรียนจบแล้วก็ทําได้ ถามอาจารย์ว่ารัติของท่านที่มีความรู้ในมีเท่านี้หรือครับความรู้ที่ยิ่งกว่านี้มีไหมท่านสัญชัยก็ตอบว่าความรู้มีเพียงเท่านี้ท่างสองเธอเนี่ยเธอทั้งสองเรียนจบหมดแล้วท่านเั้งสองจะในคิดในใจว่าเมื่อความรู้เพียงเท่านี้การอยู่ประพฤติพรหมจรรย์ในสำนักของท่านพวนี้ไม่มีประโยชน์ เราทั้งสองจะออกสแสวงหาโมกขธรรมต่อไปเป็นอนุโมคธรรมวันนี้ยังไม่หากันเพราะผมเลี้ยวเข้าข้างทางเสียเมื่อเอินเวลาก็หมดก็ของดไว้แต่เพียงเท่านี้เป็นอนวุวาขอท่านทั้งหลายที่รับฟังจงตั้งใจสนดับแล้วก็นำไปคิดไปไปพฤติปฏิบัติ ว่าทำใดที่องค์สมเด็จตัวทรงเสวยคืออากาสาวกท้งสองดำริมาแล้วคิดมาแล้วเป็นธรรมที่ถูกต้องท้าคิดตามนั่นจะมีผลคือไม่ลืมความตายไม่คิดไว้เสมอว่าธรรมที่ทำให้บุคคลทำความเกิดแล้วก็ตายได้มีชั้นใดธรรมที่ทำให้บุคคลไม่ตายก็ต้องมีฉันนั้นสำหรับวันนี้หมดเวลาแล้วขอลาก่อนขอความสุขสวัสดิ์พิพัฒนมงคล สมบูรณ์พุผลจงมีแด่ทุกท่านผูส้สนดับสวัสด,ดี